สำหรับใครที่ต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้น แล้วก็ต้องดูแลลูกของตัวเองไปพร้อม ๆ กันเนี่ยนะครับ โห น่าจะเจอกับความท้าทายทางการเงินที่ไม่เหมือนใครเลย วันนี้เราเลยจะมาสรุป 7 เทคนิคการบริหารเงินฉบับ เดอะแบก เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินไปพร้อม ๆ กันครับ คำว่า เดอะแบก หรือที่เรียกว่า Sandwich Generation เนี่ย หลายคนอาจจะคุ้นหูมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่อยู่ตรงกลางพอดีเลย ต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มสูงวัย แล้วก็ลูกๆของเราที่กำลังเติบโต เรียกว่าเป็นบทบาทที่ต้องรับผิดชอบสูงมากจริง ๆ ในยุคนี้ แล้วความท้าทายที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือ ภาระค่าใช้จ่ายที่มันมารอบด้านเลยครับ สวนทางกับค่าครองชีพที่ก็ดูเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการวางแผนการเงินถึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย และเราจะรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงดี เทคนิคแรกเลยนะครับ ก็คือการกลับมาสร้างฐานการเงินของตัวเองให้แข็งแรงก่อนเลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย จุดเริ่มต้นที่ว่าเนี่ยมันเบสิกมากๆ แต่ก็สำคัญสุดๆ เหมือนกัน มีอยู่ 2 ขั้นครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือ ต้องทำความเข้าใจภาพรวมการเงินของเราทั้งหมดก่อน ผ่านการจดบันทึกรายรับรายจ่ายง่ายๆ นี่แหละ เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ เงินของเรามันหายไปไหนบ้าง ส่วนเทคนิคที่ 2 นะครับ พอเห็นภาพรวมแล้ว ก็มาจัดลำดับความสำคัญกันใหม่ ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เราโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ครับ การแยกแยะให้ชัดเจนแบบนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ลองดูว่าอะไรคือรายจ่ายจำเป็นที่แบบขาดไม่ได้เลยจริง ๆ อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าเทอมของลูก แล้วอะไรคือรายจ่ายที่พอจะลดหรือตัดออกไปได้บ้าง อย่างของฟุ่มเฟือยต่างๆ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้นเยอะเลย พอฐานการเงินของเราเริ่มมั่นคงแล้วนะครับ เทคนิคต่อไปก็คือการสร้างเกราะป้องกันครับ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง และนี่คือเทคนิคที่ 3 ครับ เกราะชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน ควรจะมีเก็บไว้อย่างน้อยสัก 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราครับ เงินก้อนนี้จะเป็นเหมือนเบาะรองรับชั้นดีเลย เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา แล้วก็เกราะป้องกันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันอนาคตของตัวเราเองด้วยนะครับ อย่าลืมวางแผนเพื่อวัยเกษียณของตัวเองด้วย เพราะในระยะยาวแล้วเนี่ย เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้เหมือนกัน มาถึงเทคนิคที่ 4 ครับ นอกเหนือเงินสำรองแล้ว ประกันก็คือเกราะป้องกันความเสี่ยงทางการเงินอีกชั้นหนึ่งเลย ที่จะช่วยรับมือกับค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ๆ จากเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เป็นอย่างดี ประกันที่สำคัญสำคัญก็จะมีตั้งแต่ประกันสุขภาพที่ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตเพื่อสร้างหลักประกันให้คนข้างหลังเรา แล้วก็ประกันโรคร้ายแรง ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายก้อนโตถ้าหากเราเจ็บป่วยหนักขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อลดผลกระทบทางการเงินที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะเลยครับ เอาละครับ พอเราสร้างเกราะป้องกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมองไปข้างหน้ากันบ้าง สู่การวางแผนเพื่อการเติบโต และความมั่งคั่งในระยะยาว เทคนิคที่ 5 นี่อาจจะดูไม่เกี่ยวกับตัวเลขโดยตรงนะครับ แต่ส่งผลอย่างมหาศาลเลย นั่นก็คือการเปิดใจคุยเรื่องการเงินกับคนในครอบครัวครับ เพราะเมื่อทุกคนเข้าใจสถานการณ์และเป้าหมายร่วมกันแล้วเนี่ย ภาระที่เคยรู้สึกว่าแบกไว้คนเดียวมันก็จะเบาลงได้จริง ๆ และยังทำให้การวางแผนเพื่ออนาคตทำได้ง่ายขึ้นด้วย ต่อกันที่เทคนิคที่ 6 ครับ คือการใช้เครื่องมือทางการเงินฉลาดๆให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีเพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋า การลงทุนระยะยาว หรือการออมในกองทุนเฉพาะทางอย่างกองทุนเพื่อการเกษียณ และกองทุนเพื่อการศึกษาของลูก เครื่องมือเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้เงินของเราเติบโตได้เร็วขึ้น ผ่านพลังของผลตอบแทนทบต้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคที่ 7 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ พลังของการเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ปัจจัยที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่จำนวนเงินที่เราลงทุนนะครับ แต่มันคือเวลาที่เราปล่อยให้เงินได้ทำงานและเติบโตต่างหาก ดูภาพนี้สิครับ เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนมากเลย การเริ่มต้นลงทุนเร็ว แม้จะด้วยเงินที่ไม่มาก แต่ปล่อยให้เวลาทำงานไปนานๆเนี่ย สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าการลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ในระยะเวลาสั้นๆซะอีก เนี่ยแหละครับ คือพลังของเวลาและดอกเบี้ยทบต้นที่มันน่าทึ่งมากๆ การจัดการเงินจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ยิ่งเราวางแผนเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งสบายใจเร็วขึ้นเท่านั้น คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันก็คือ แล้วก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นวางแผนการเงินของเรา คืออะไร